สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพาพับเหรียญโปรยทานรูปดอกมะลิค่ะ ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ โดยเราจะตัดริบบิ้นนะคะที่ความยาวประมาณ ยี่สิบหก นิ้วค่ะ แล้วเราก็พับครึ่งในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มทำฐานสี่กันค่ะ หยิบริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ ตามด้วยริบบิ้นเส้นที่สองค่ะ มาคล้องริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ ตามด้วยริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ มาคล้องริบบิ้นเส้นที่สองค่ะ ตามด้วยริบบิ้นเส้นที่สี่ค่ะ มาลอดผ่านช่องริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงริบบิ้นเส้นที่สามขึ้นมาค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นเราก็จะทำฐานแปดนะคะ ให้หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็พาดเฉียงขึ้นไปด้านบนในลักษณะนี้ค่ะ หยิบริบบิ้นด้านขวามือค่ะ พาดเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ หยิบริบบิ้นเส้นบนตรงนี้นะคะ พาดเฉียงลงมาด้านล่างในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็หยิบริบบิ้นเส้นสุดท้ายนะคะ พาดเฉียงมาด้านนี้ แล้วก็สอดผ่านรูตรงนี้ค่ะ เราจะได้ฐานแปดในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นให้เราหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เส้นไหนก็ได้ค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองค่ะ เส้นที่สามค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะได้ริบบิ้นสี่เส้นนะคะ ที่อยู่ด้านบน จากนั้นให้เราวางเส้นล่างสุดลงนะคะ ก็คือเส้นสีชมพูเส้นนี้นะคะ วางลง แล้วเราก็หยิบเส้นที่ห้าเส้นถัดมาจากเส้นที่เราวางลงเมื่อกี้ค่ะขึ้นมา แล้วก็วางลงค่ะ วางเส้นล่างสุดลง แล้วก็หยิบเส้นที่หกขึ้นมาค่ะ วางเส้นล่างสุดลงค่ะ แล้วก็หยิบเส้นที่เจ็ดขึ้นมาค่ะ วางเส้นล่างสุดลงค่ะ แล้วก็หยิบเส้นที่แปดขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็วางเส้นล่างสุดลงค่ะ จะเหลือด้านบนทั้งหมดสามเส้นนะคะ จากนั้นให้เราหยิบเส้นล่างสุดลงมานะคะ แล้วก็ลอดผ่านริบบิ้นเส้นที่หนึ่งของเส้นล่างสุดที่เราวางลงไปเมื่อกี้นะคะ ให้เราสอดผ่านลอดลงไปหนึ่งเส้นค่ะ หยิบริบบิ้นเล่นเส้นล่างสุดลงมาค่ะ สอดผ่านสองเส้นค่ะ เส้นสีชมพูแล้วก็เส้นสี ขาวค่ะ สอดผ่านลอดไปสามเส้นค่ะ ทำเหมือนรูปส้มเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ดึงเบาๆนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ ให้เราหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็สอดลอดผ่านไปสามเส้นค่ะ ก็คือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สามค่ะ หยิบริบบิ้นเส้นถัดมาขึ้นมานะคะ แล้วก็พาดไปสามเส้นค่ะ แบบนี้นะคะ สามเส้น เส้นถัดมาค่ะ พาดผ่านไปสามเส้นค่ะ เส้นถัดมาค่ะ พาดผ่านไปสามเส้น เส้นถัดมาพาดผ่านไปสามเส้นค่ะ ก็จะเหลือทั้งหมดสามเส้นนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราหยิบเส้นถัดมา แล้วก็ลอดผ่านรูตรงนี้นะคะ ต่อจากเส้นที่เราพาดลงไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เส้นถัดมาลอดผ่านไปสองเส้นค่ะ เส้นสีเหลืองแล้วก็เส้นสีเขียวค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ให้เราลอดผ่านสามเส้นค่ะ เหลืองเขียวแล้วก็ชมพูค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะได้รูปส้มในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาทำตัวดอกมะลิกันค่ะ ให้เราหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้ ส่วนว่าเริ่มจากเส้นสีเขียวก่อนนะคะ เราก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราม้วนริบบิ้นไปด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็โค้งริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอด ผ่านไปสามเส้นค่ะ ชมพู เหลือง แล้วก็ ชมพู ขาว แล้วก็เหลืองค่ะ ให้เราสอดผ่านลอดเส้นเหลืองค่ะ สามช่อง เราจะได้แบบนี้ค่ะ ให้มันให้เหลือหลวมๆไว้เลยนะคะ แบบนี้ เราก็หยิบเส้นถัดมาเหมือนเดิมค่ะ ให้เราพลิกริบบิ้นไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ จากที่เป็นเส้นตรงในลักษณะนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็พลิกไปด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็โค้งกลับมาแบบนี้ค่ะ มาผ่านเส้นถัดมาจากเส้นที่สอดเมื่อกี้เลยค่ะ เส้นถัดมานะคะ ให้เราพลิกไปด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็โค้งมาแบบนี้ค่ะ สอดผ่านเส้นถัดมาเลยค่ะ เส้นถัดมานะคะ พลิกไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็โค้งแบบนี้ค่ะ พลิกไปด้านหน้าค่ะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ เราก็พลิกไปด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็โค้งกลับมาแบบนี้ค่ะ เราก็สอดเข้าเส้นถัดมาที่เราสอดเมื่อกี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ พลิกไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดอ่อนแบบนี้ เส้นสุดท้ายนะคะ พลิกไปด้านหน้า สมมติเป็นเส้นตกแบบนี้ พลิกไปด้านหน้า แล้วก็โค้ง มาแบบนี้ค่ะ พลิกไปด้านหน้า แล้วก็โค้งมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้ารูถัดไปค่ะ ทั้งหมดแล้วนะคะ จากนั้นให้เราดึงให้กระชับค่ะ ดึงทีละเส้นนะคะ ดึงเบาๆ จากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ให้เราสอดเก็บริบบิ้นนะคะ สอดผ่านไปสามเส้นค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราตัดริบบิ้นนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับเหรียญโปรยทานรูปดอกมะลิของเรา ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ